อ๋อ ไมค์อยู่เบื้องนี้
มาแล้วบ่
อืมโอเคได้ยินแล้ว
มาแล้วบ่ มาแล้ว โอเค
อ่าได้ยินแล้วนะ สบายด
สบายดีี สบายดีลูกค้าทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้ว ข้าพเจ้าวรรณภาแก้วแก่นจันทร์
ข้าพเจ้าบุษบา อภัยราชเนาะ ชื่อเล่นชื่อตาน้อย มาพบกับพวกเราสองคนอยู่ที่ Kolao Care ไซมงคุณเนาะ
เจ้า อ่า
กับบรรยากาศโควิดแบบนี้เนาะ พวกเราก็มีอันป้องกันเนาะ ก็คือใส่หน้ากากเนาะ
โดย
แล้วก็ใส่ผ้าปิดปากมาพร้อมเนาะมื้อนี้
อ่า บ่ฮู้ว่าลูกค้าแต่ละคนจื่อเราบ่เนาะ
<laughs>
<laughs> บ่จื่อตัวเองเนาะแยงแว่นก็ได้
ปิดหน้าปิดตามื้อนี้
<laughs> อ่า โอเค มื้อนี้พวกเราสิมาแนะนำรถก็คือเป็นรถมือสองเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับพวกเราในโซนของมือสอง อยู่ที่ห้องขาย Kolao Care ไซมงคลเนาะ ปิดเสียง อ่า <laughs> อยู่ที่ห้องขาย Kolao Care ไซมงคลเนาะเจ้า ซึ่งว่า อ่า สถานที่ของพวกเราแม่นตั้งอยู่บ้านไซมงคลเด้อ เมืองศรีโคตรบอง นครหลวงเวียงจันทน์ ก็คือแถวหนองแตงเนาะลูกค้าเนาะ ก็คืออยู่อ่าโชว์รูมพวกเรานี่จะมีทั้งรถมือหนึ่งมือสอง แล้วก็จะมีทั้งศูนย์บริการหลังการขายไว้คอยบริการลูกค้าเนาะ ก็คือช่วงนี้พวกเราก็ยังเปิดปกติเนาะตาน้อย
แม่นยังเปิดปกติเพราะว่าพวกเราได้เปลี่ยนกันมาเนาะมันยามมามื้อละสองสามคนเนาะ
โดย แม่นละ โดยก็
ลูกค้าท่านใดอยากมาเบิ่งรถสามารถมาเบิ่งได้เด้อ
แม่นสามารถมาเบิ่งได้ตลอดเวลาทุกๆมื้อเลยเนาะ บ่มีมื้อปิดเนาะ โชว์รูมของพวกเราเนาะ ก็ก็ได้มีการจัดตั้งกันเปลี่ยนกันมาเนาะ ตามมาตรการของที่ว่าขั้นเทิงเพิ่นวางออกมาให้เนาะ
แม่น นอกจากนี้เนาะพวกเราก็ยังมีผ้าปิดปากและเจลล้างมือให้สำหรับลูกค้าที่เข้ามาหาพวกเราอยู่ทางโชว์รูมนำเนาะ
โดย เจ้าถือว่ามีการป้องกันอย่างดีเนาะบ่ต้อง
แม่นมีการป้องกันบ่ต้องย้านพวกเราแม่นบ่
บ่ต้องย้านเนาะ <laughs> ป้องกันเนาะ โอเค ซึ่งว่ามื้อนี้เนาะ พวกเราจะมาแนะนำ
นำอ่า
อ่า จะเป็นประเภทรถเก๋งเนาะ มือสอง จะเป็น
มือสองจะเป็นรถ
อ่า Accent แล้วก็ Leo เนาะ
Excelio เนาะสำหรับลูกค้าท่านใดเนาะที่นอนอยู่เรือนเหงาๆเนาะแก้เซ็งแก้หยังก็มาเบิ่งไลฟ์สดของพวกเรานำเนาะมาเบิ่งรถแต่ละคัน
โดย ก็ โดย เจ้า
เดี๋ยวพวกเราพาไปเบิ่งรถเลยเนาะ
โดย อ่า
อ่า
ให้ผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พวกเราแหน่เด้อ อ่า ผู้ใดมีแผน มีแผนอยากได้รถช่วงนี้เนาะ
สบายดี สนใจดีที่หนึ่งโดยดีที่หนึ่งก็มีเด้อเจ้า ถามแน่รถประเภทเก๋งมีบ่โปรจ่ายก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ โดยสบายดีมีแต่ช่วงนี้มีแต่จ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเด้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เจ้า
จะบ่มีคนค้ำประกันเนาะโจอี้
แม่นละเอกสารก็ง่ายเนาะได้ ได้ป้ายเหลืองออกสู่ลูกค้าเลยตัวนี้
แม่น ผ่อนยาวสูงสุดฮอด เจ็ด ปีเนาะ ดอกเบี้ยต่ำสุด ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับมือสองทุกรุ่นเลยเนาะ สำหรับคันนี้เนาะจะเป็น Hyundai Accent เนาะ คันนี้จะเป็นรถมือสองเนาะ ยังเงางามอยู่เลยบ่ว่าจะเป็นตาไฟรถเนาะเป็นกระจังหน้า อาจจะเป็นกรอบหน้าทั้งหมดเนาะจะงามเนาะคันนี้ สำหรับรถคันนี้เนาะสมมุติว่าคันเป็นเกียร์กระปุกเนาะราคา สิบสามพัน ลดยี่สิบล้าน เหลือราคาอยู่เพียงแต่ สิบเอ็ดพัน เท่านั้นเนาะ ถ้าว่าคันเป็นเกียร์โอโต้ก็ราคา สิบสี่พัน ลดยี่สิบล้านเนาะ ยังเหลือราคากับประมาณอ่า สิบสองพัน
ອ່າ ດຽວໃຫ້ທາງກ້ອງຊູມໃຫ້ເບິ່ງເນາະ
เราต้องซูมเบิ่งรถเรา
ຖືວ່າ ຍັງໃໝ່ ເນາະ ເປັນລົດມືສອງທີ່ວ່າສະພາບຍັງດີເລີຍເນາະລູກຄ້າເນາະ ລົດຢູ່ສູນຂອງພວກເຮົາເນາະ ຈະເປັນລົດທີ່ວ່າ ອ່າ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນລົດ ອ່າ ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເອົາມາເທີນເນາະ ຫຼືວ່າ
ແມ່ນ ມາ เทิร์น มาเปลี่ยนเอาคันใหม่
ແມ່ນ ປ່ຽນເອົາຄັນໃໝ່ ຫຼືວ່າຕິດ ຕິດສິນເຊື່ອບໍ່ ອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ເນາະລູກຄ້າເນາະ
คันนี้ก็ยังงามๆเลยคันนี้เนาะอ่ะ
ຮັບປະກັນ ໄດ້ ເລີຍ ຮັບປະກັນໄດ້ເລີຍເລື່ອງຈັກ ເລື່ອງກະປຸກເກຍອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ອ່າ ດຽວໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງທາງໃນເນາະ ດຽວເຮົາຊ່ວຍມືກ້ອງ
เกียร์กระปุกเนาะ จ่ายก่อนเริ่มต้นแม่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เด้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะตกถึก ยี่สิบสอง ล้านปลาย ผ่อนยาวได้สูงสุดฮอด เจ็ด ปี ต่อเดือนมันตกถึกล้านเจ็ดแสนปลายเท่านั้นเนาะ บ่ราคาบ่แพงเลย
เอา ອ່າ ຜູ້ໃດທີ່ວ່າມີງົບໜ້ອຍເນາະ ກໍສາມາດຈັດຄັນນີ້ໄປຂີ່ໄດ້ເລີຍເນາະ ສາມາດຫຼົບແດດຫຼົບຝົນໄດ້ເລີຍຊ່ວງນີ້ເນາະ ກະໃກ້ຊິເປັນຍາມຝົນແລ້ວເນາະ ຕານ້ອຍເນາະ ຊ່ວງນີ້
แม่นสิฮอดยามฝนแล้ว
ອ່າ
ช่วงโควิดก็เอารถไผรถมันไปขี่ก็ได้
ອ່າ ແມ່ນລະ
<laughs> ปลอดภัยตัวเองเนาะบ่ได้ขี่
ກັບບໍ່ ຂີ່ ລົດໃຫຍ່ ຂີ່ລົດໃຫຍ່ກໍປ້ອງກັນດີກວ່າເນາະ ເພາະວ່າ ເຊື້ອໂລກມັນຈະມາໃນອາກາດຫັ້ນນະ ເອີ ເຮົາກໍບໍ່ຕ້ອງຮັບ ລົມ ຂີ່ລົດຈັກຮັບ ເອົາລົມ ຮັບເອົາ ເຊື້ອ
แม่น แล้วก็ ช่วง ช่วงนี้อากาศร้อนหลายช่วงนี้ขี่รถแอร์เย็นๆเนาะ
ເນາະ ແມ່ນແລ້ວ ອ່າ ມີລູກຄ້າຖາມສົນໃຈເກຍເຊລາໂຕ້ ອ່າ ໂອ ເຄ ດຽວ ດຽວພວກເຮົາພາໄປເບິ່ງເນາະ ເບິ່ງເທື່ອລະຄັນເດີ້ ດຽວຕອນນີ້ພວກເຮົາຍັງຢູ່ກັບ Accent ຢູ່ເນາະ
เจสลาโต้ เดี๋ยวเบิ่งแต่ละคันไปก่อนเนาะ
ຜູ້ໃດເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊໃຫ້ພວກເຮົາແດ່ເດີ້ ດົນໆພວກເຮົາຈະມາໄລຟ໌ເນາະ ຊ່ວງ ໂຄວິດ ແບບນີ້
โดนๆพวกเรา พามาให้เบิ่งรถเนาะ
ໂດຍ
รถแต่ละคันอยู่นี่กับพวกเรามีหลายคันได้ช่วงนี้
ອ່າ ໂຊຣູມຍັງເປີດປົກກະຕິເນາະລູກຄ້າເນາະ ຜູ້ໃດສົນໃຈເຂົ້າມາເບິ່ງໄດ້ປົກກະຕິເນາະ ໃສ່ຜ້າປິດປາກແລ້ວກໍມາລ້າງ ລ້າງເຈວແອລກໍຮໍກັບພວກເຮົາ ມີມາດຕະການປ້ອງກັນຢ່າງດີເນາະ ອ່າ ມາຕໍ່ກັນກັບຄັນນີ້ເລີຍ ຈະ ເປັນ
คันนี้จะเป็นเกียร์ลีโอเนาะคันนี้เนาะ จะรูปโฉมก็แตกต่างกับอัน Accent เนาะคันนี้นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ราคาเกือบๆคร่าวๆเกือบซ้ำกันเลยตัวนี้ถ้าเป็นเกียร์กระปุกราคาหลังรุดก็เหลือ
ເຈົ້າ ໂດຍ
สิบเอ็ดพัน ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ราคาหลังรุดก็เหลือเพียงแต่ สิบสองพัน เท่านั้นเนาะ สิบสองพัน ดอลลาร์เท่านั้น
ແມ່ນແລ້ວ
จ่ายก่อนเริ่มต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันเด้อ
ອ່າ ສາມເປີເຊັນນີ້ໄດ້ປ້າຍເຫຼືອງເນາະ ອອກຊື່ລູກຄ້າເອງເລີຍຕົວນີ້ ດອກເບ້ຍກໍຕ່ຳແສນຕ່ຳເນາະ ສູນຈຸດເຈັດສິບເກົ້າເນາະ ດຽວໃຫ້ໃຫ້ທາງກ້ອງເພິ່ນຊູມເບິ່ງຮອບໆຄັນເນາະ ແລ້ວກໍຊິພາເຂົ້າເບິ່ງທາງໃນ
ก็จะเป็นทางในรถของเกียร์ลีโอเนาะทางตัวนี้ รูปโฉมก็งามทั้งภายในและภายนอกตัวนี้ จะมีบางคันก็จะเป็นเบาะหนัง บางคันก็จะเป็นเบาะแพร
โดย อ่า งามเนาะลูกค้าเนาะเป็นรถมือสองที่ว่าสภาพยังใหม่กันเลย ป่านว่าได้รถใหม่เนาะซื้อมือสองนำศูนย์โคเราพวกเราเนาะ
รถเป็นหยังก็มาซ่อมแปลงอยู่กับศูนย์พวกเราได้เลย ซื้ออยู่นี่แปลงอยู่นี่ได้เลยเด้อ
เจ้า เจ้า มีรับประกันถึงสามเดือนเนาะลูกค้าเนาะ แล้วก็ลูกค้าเพิ่นถาม มีรถกระบะบ่เพิ่นว่ารถกระบะอ่า
รถกระบะก็มีคือกัน เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งแต่ละคันแต่ละคัน
มีคือกันเนาะ โดย
เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำเราไปพร้อมๆกันเด้อ
เจ้าอยู่กับพวกเราจนฮอดจบไลฟ์เนาะพวกเราสิพาไปเบิ่งเนาะ สนใจรุ่นใดคันใด ตอนนี้พวกเรายังอยู่นำเก๋งอยู่เนาะ เก๋งลีโอ เกียร์ลีโอเนาะ
สบายดีลูกค้าร้อยปลายคนเนาะ อ่าสามารถมาเบิ่งได้เด้อ
เจ้า
หรือว่าไผบ่ทันรุ่นใดก็สามารถเบิ่งคืนได้เด้อ หรือว่าติดต่อหาพวกเราส่วนตัวก็ได้เด้อ
อ่า สนใจฝากเบอร์โทรไว้เลยเนาะ เดี๋ยวพวกเราจะให้พนักงานให้ข้อมูลทางอั่นข้อความเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นทางในเด้อ ยังงามยังใหม่เนาะ โอเค สบายดี สบายดีเด้อลูกค้า
ศูนย์รถ
ศูนย์รถอยู่แถวใด
ศูนย์รถ
อ่า ลูกค้าแก้ว ศูนย์รถของพวกเราแม่นอ่า สาขาไซมงคุณเด้ออ้าย แถวตลาดโอซี่เนาะ คันอ้ายมาทางตลาดโอซี่แม่นกายตลาดลาวโอซี่มาเนาะ อยู่เบื้องขวามือคือกันเลย กายมาแล้วจะเห็นป้ายสีส้มเนาะ Kolao Care เนาะ คันว่ามาทางสี่แยก อ่า
หนองบึก
สี่แยกหนองบึกหรือว่า
หนองบึกทางขึ้นทางด่วน
หรือว่าทางขึ้นทางด่วนเนาะก็จะอยู่ซ้ายมือเนาะ ขี่กายมาน้อยเดียวก็จะแนมเห็นแล้วป้ายน่ะเนาะ
อยู่เวียงจันทน์เด้อเจ้า เอื้อยแววยาเนาะ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์เด้อ
แม่นแล้ว
อ่า มาเบิ่งรถคันนี้เนาะ รถคันนี้จะเป็นเกียร์โซลูโต้
อ่า
เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งแต่ละคันแต่ละคันกันเลยเนาะ มันจะมันกดเกียร์เลย <laughs> บ่เขาบ่อยากออก <laughs> บ่เขาบ่อยากออกแล้วผ้าปิดปากปิดเบิดฮ้อนแฮง
อ่า ต้องได้เว้าเสียงแรงๆ
แม่น อ่า เราไปเบิ่งแต่ละคันกันเลยเนาะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งคร่าวๆ ถ้าลูกค้าสนใจรถคันใดสามารถสอบถามได้ตื่มเนาะแล้วก็ฝากเบอร์ไว้เพิ่มได้เด้อ
เดี๋ยวพวกเราจะยัง พาทัวร์
พาทัวร์แต่ละคันไปเลยเนาะ
เดี๋ยวให้กล้องเบิ่งรอบๆทุกคันเลยเนาะ
อ่ะเอามาเบิ่งคันนี้ก่อน
สนใจคันใดแล้วพวกเราจะ
อีก เอาไปแต่ละคันก็ได้
พวกเราจะจึ้งอยู่ อ่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งแต่ละคันแล้วให้ลูกค้า คันผู้ใดเข้ามาบ่ทันแล้วสามารถเบิ่งคืนและฝากเบอร์ไว้ให้ได้เด้อ
อันนี้ก็ Accent เนาะลูกค้าเนาะ
Accent สีดำเนาะคันนี้เนาะ
เช่นเดียวกัน อ่า เดี๋ยวให้เบิ่ง
พวกเรา
คร่าวๆเนาะ เบิ่งคร่าวๆเนาะ
มีหลายสีเด้อ มีหลายสี
แม่นละ
สีขาว สีดำ สีปอนเทา ปอนเงิน มีหลาย มีครบสุดเลย
ไปเบิ่งดำกระป๋อง
อ่า นี่ก็ Accent สีขาวเนาะคันนี้ เดี๋ยวเราจะพาเบิ่งทุกคันเลยเด้อ ราคาเดียวกันเด้อช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นเฉพาะโควิดเลยเนาะ
เจ้า
ลดลดพิเศษเลย
แม่นละ
ลดถึงซาวล้านเนาะ
แม่นแล้วเนาะลดหลายเลย
แล้วก็ราคาลดแสนแสนถูกเลยช่วงนี้
เจ้า ถือว่าปรับราคาลงเนาะ
อ่าคันเขียวน้อยนี่เนาะ เป็นตาฮักตาแพงเอาแท้เอาว่าเลย
โดยสำหรับอันนี้เป็นผู้ใดคอ ລົດກະປ໋ອງນ້ອຍເນາະ ຫຼືວ່າ ອ່າ ເປັນຄົນຕົວນ້ອຍຫຍັງກໍເໝາະສົມເລີຍເນາະກັບຄັນນີ້ເນາະ ເປັນມິດຊູບິຊິ ອ່າ ມິ ລາກເນາະ ລູກຄ້າ ເປັນສີຂຽວ
มิลาดคันนี้คันน้อยๆพอดีขับไปตลาดตะลีไปส่งลูกส่งไปโรงเรียนเนาะ
แจ่มๆเลยสีนี้เนาะ
แม่นน่าฮักแฮง
ผู้ใดมีลูกก็อยากซื้อให้ลูกขี่ไปเที่ยวโรงเรียนบ่จั่งซี้ก็
<laughs> พอบ่ตากฝนเนาะโจอี้เนาะพอบ่ตากฝนตากแดด
ตัวนี้แนะนำเลยเนาะ
ขี่คันนี้ก็แอร์เย็นแล้วเนาะ สำหรับคันนี้จะเป็น Hyundai Eon เนาะ
โดย
ขนาดน้อยกระทัดรัดเลยคันนี้
อ่า โซนนี้จะเป็นโซนรถน้อยเนาะลูกค้า
กระป๋องน้อยแล้วกระป๋องน้อยเฮาก็เหลือแต่สองคันนี้เท่านั้นเด้อกระป๋องน้อยละ
เจ้า
กระป๋องน้อยจะราถูกราคาถูกกว่าหมู่
โดย
เว้าก็บ่ค่อยละ <laughs> ลิ้นพันกันละช่วงนี้ <laughs> บ่ได้ไลฟ์สดโดนพักโควิดช่วงนี้
บ่ได้ไลฟ์ດົນເນາະລູກຄ້າເນາະ
อยากได้กระบะโดยเดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งเด้อข้อยอยู่สวรรค์ โดยสบายดี อยู่สะหวันนะเขตช่วงนี้รถเมล์เพิ่นยังปิดเที่ยวอยู่ช่วงนี้เนาะ
แม่นละ
สบายดีจากคำม่วนโดยสบายด
มีแต่อั่น ให้อ้ายฝากเบอร์ไว้เลยเนาะ
ี
เดี๋ยวเราให้พนักงานติดต่อหาเนาะสำหรับอ้าย อ้ายยูยุเนาะ <laughs> แม่นบ่ เพิ่นเพิ่นอยู่แขวงสะหวันนะเขต
แม่นล่ะ
เพิ่นว่าอยากมาเบิ่งว่าซั้น มีแต่ว่าถ้าสถานการณ์เรากลับมาปกติเนาะ อ้ายสามารถเข้ามาเบิ่งได้ ช่วงนี้ก็มีแต่ฝากเบอร์โทรไว้แล้วเราจะให้พนักงานถ่ายรูปบ่อิหยังส่งไปให้เนาะ ให้รายละเอียดต่างๆเนาะ
หรือว่าติดตู่ไป อั่น ติดต่อไปหาเบอร์หนึ่งแปดแปดแปดได้เด้อทาง call center พวกเราเนาะ
เจ้า เบอร์สายด่วนเนาะ
หรือว่าจะติดต่อหาเฮาเนาะเบอร์ส่วนตัวเลยก็คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า สอง สอง ห้า สาม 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 เด้อ
โดย
แล้วเบอร์โจอี้เนาะ
หรือว่าจะเป็นเบอร์อันของโจอี้เองก็คือ ห้าหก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 ศูนย์แปดหนึ่ง เนาะ
อ่า สามารถติดต่อมาสอบถามได้เนาะ
เจ้า
เราสิบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยเนาะอ่า
กระป๋องน้อยราคาเท่าใดเพิ่นถาม คันนั่น Hyundai Eon นี่บ่ Eon เป็นราคา
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบเอ็ดพันหนึ่งร้อยเนาะลูกค้าเนาะ แล้วก็ช่วงนี้มือเพิ่นอยู่ที่สาวล้านเนาะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ เก้าพันปลายเนาะลูกค้าบ่ถึง สิบพัน ดอลลาร์เนาะสำหรับคันนี้
ยังงามๆอยู่เลยคันนี้
แม่นละ อ่า สภาพก็ยังใหม่อยู่ ผู้ใดสนใจก็สามารถจัดเอาไปขี่ได้เนาะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เนาะตอนนั้นเนาะ แม่นละจะเป็นปีใหม่เนาะลูกค้า อ่า ผู้ใดสนใจจัดเลยเนาะ คันนี้ก็ถือว่าราคาถูกเนาะ
ราคาถูกแสนถูกเด้อช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นพิเศษเนาะ ช่วงนี้ราคารถถูกแฮง
เจ้า
อ่ะไปเราไปเบิ่งรถคันข้างหลังเนาะไปเบิ่งแต่ละคันเลย
เพิ่นว่าอยากเบิ่งกระบะเนาะ เดี๋ยวเราไปโซนกระบะเลย
เดี๋ยวสิละตู้เฮาอยู่ทางนี้
โอ้โซนเกียร์ออโต้เนาะ
ตัวนี้จะเป็น Hyundai Elantra เด้อคันนี้เด้อ
อ่า
จะทรงใหญ่ก่อนอีกเส้นแม่นใหญ่กว้างข้างในก็กว้างขวางหลายคันนี้
จะใหญ่จะใหญ่ขึ้น แม่น อ่า ผู้ใดพออีลันต้าก็จัดเลยเนาะ คันนี้ก็ยังงามอยู่เนาะ ถือว่าสีดำสุขุมกันเลยคันนี้
ดอก
สมาร์ทเท่ไปอีกแบบเนาะ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะลูกค้า ອ່າ ດຽວເຮົາ ໃຫ້ເບິ່ງ ລອບໆ ເນາະຜູ້ໃດ ສົນໃຈ
อันนี้เป็นเกียร์ออโต้เด้อสีดำงามแฮง
ຜູ້ໃດສົນໃຈຝາກເບີໂທໄວ້ເດີ້ ແຄປຈໍໄວ້ແລ້ວກໍດຽວທາງເຮົາໃຫ້ທາງພະນັກງານເຮົາอั่ນ
อันเอียงค่ะ
ຕິດຕໍ່ ຫາເນາະ ລາຄາລົດຊຸບເປີວັນບໍ ລາຄາລົດຊຸບເປີວັນມືສອງຂອງພວກເຮົາແມ່ນເລີ່ມຕົ້ນຢູ່ທີ່ ຫົກພັນຫ້າຮ້ອຍ ເນາະຕານ້ອຍ
แม่น หกพันห้าหาเจ็ดพันเท่านั้น อ่า เบิ่งกวมรวมเลยเนาะ เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งรถ เดี๋ยวเราพาเบิ่งรถเก๋งแต่ละคันก่อนเด้อ แล้วเราจะพาไปเบิ่งรถกระบะ แล้วก็รถแก่เครื่องเนาะ
นี่ โซนาต้าบอก
อาเซอาเซลา
อ่ะเดี๋ยวพาเบิ่งรุ่นนี้เซล่าบอก
อืม
รุ่นนี้จะเป็นเก๋งอาเซล่าเนาะลูกค้า
ส่วนลดสี่สิบล้าน
แม่นเนาะเออ ตัวนี้เป็นเก๋งอาเซล่าเนาะ
งามหลายคันนี้หรูหราหลายคันนี้
จะเป็นหรู รุ่นหรูเนาะ
แม่นจะเป็นรถรุ่นหรูเลยคันนี้กว้างยาวเนาะคันนี้ข้างในก็แสนหรูขนาด
รุ่นนี้
อ่ะ กล้อง
full option เลยเนาะอ่าถือว่างามกันเลย
งามคันนี้
ข้างในจะเป็นขอบไฟเนาะขอบประตูสวยงาม เดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆเนาะ
ลูกค้าท่านใดที่พวกเราตอบบ่ทันพาเบิ่งบ่ทันก็สามารถ
ฝากเบอร์โทรไว้เนาะ
ฝากเบอร์โทรไว้ให้ได้เด้อ เดี๋ยวเราให้พนักงานติดต่อหาและส่งรายละเอียดให้เด้อ
เจ้า
หรือว่าติดต่อมาหาทางพวกเราส่วนตัวก็ได้เด้อ เดี๋ยวพวกเราบอกรายละเอียดเพิ่มเติม
อ่า ถือว่ามื้อนี้มีคนเบิ่งพวกเขาหลายเนาะ <laughs> มีคนอยู่บ้านลาล่าเนาะ ผู้ใดอยู่บ้านลาล่าก็สามารถเข้ามาเบิ่งพวกเขาได้เนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นฮุนไดเห็นบ่ฮุนไดอาเซล่าเนาะ หรูหราหมาเห่า <laughs> งามเนาะคันนี้
มาตื่น <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งดีที่บ่
ขอบใจไอ้กิ่งตัวเตี้ยเด้อ เพิ่นฝากเบอร์โทรไว้เดี๋ยวจะให้พนักงานติดต่อกลับเนาะ อ่า ไปทางกระบะบ่
ไปทางนี้ก่อนบ่
เดะเซราโต้นะหรือว่ามีลูกค้าสนใจ
อ่า ลูกค้าสนใจซีราโต้เนาะคันนี้เนาะ อ่าให้อีกไปทางหน้า
เอออันนี้จะเป็นเกียเซราโต้เนาะลูกค้า เป็นรถรุ่นถือว่าเก๋งขนาดกลางเนาะ เนาะคันนี้ ถือว่างามเลย เป็นสีเกรย์สีปอนเงินเนาะคันนี้ อ่า เดี๋ยวให้กล้องซูมเบิ่ง ยังอยู่อยู่บ่อ้ายผู้ผู้เพิ่นอยากเบิ่งเซราโต้นะพวกเราพามาเบิ่งแล้วเด้อ สนใจตัวใดเพิ่มเติมสามารถฝากเบอร์โทรไว้เนาะ เดี๋ยวพวกเขาจะให้พนักงานติดต่อกลับ เกียเซราโต้เนาะ
อันนี้เบิ่ง บ่เบิ่งแล้วเบิ่ง